ทางสำนักงานกคศก็จะมี เงินเงินทุนหมุนเวียนแก้ไขปัญหาหนี้สินครูที่แจ้งไปทางเขตพื้นที่แล้วนะครับก็ก็อยากนำเรียนให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้คุณครูได้ ยื่นกู้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยร้อยละสี่นะครับดอกเบี้ยร้อยละสี่กู้มาเพื่อ ปิดสมมุติว่าสหกรณ์ร้อยละหกนะก็เอาไปปิดสหกรณ์ได้ด้วยเงิน ห้าแสนบาทนะครับต่อหนึ่งรายนะครับ ไม่ว่าจะไป ใช้หนี้บัตรเครดิตใช้หนี้สหกรณ์ใช้หนี้ธนาคารนะครับร้อยละสี่ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเงินที่จำนวนน้อยเออถูกนะครับดอกเบี้ยที่ถูกแต่ว่า จะมี เงื่อนไขก็คือต้องต้องมีเงินเหลือไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับท่านครับครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ประชาสัมพันธ์ให้ทุกเขตนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คุณครูที่ประสงค์จะ กู้แล้วก็ไปแก้ไขปัญหาหนี้สินเงินจะไม่ได้รับนะครับธกสจะโอนโดยตรงไปที่เจ้าหนี้โดยเลยนะครับคุณครูจะไม่ได้รับครับท่านครับครับขอบพระคุณมากครับ
ก็เป็นอีกเป็นอีกวิธีการหนึ่งไม่ทราบว่าเขตพื้นที่ทราบหรือยังครับว่าตอนนี้กคศ นะมีงบประมาณอยู่ทั้งหมดกี่ร้อยล้านนะ
สองร้อยล้านครับท่านครับ
อ่าสองร้อยล้านแต่วิธีการก็คือ การคัดเลือกที่เขตเนี่ยก็มีกรรมการใช่ไหมผอ.เขตก็ต้องเอาอะไรเป็นเป็นตัวชี้วัดก็คือ ครูที่อยู่ในกลุ่มสีแดงใช่ไหม
คือทุกกลุ่มครับท่านครับคือใครใครจะกู้ก็ได้ครับแต่ว่าท่าน
เราเราไม่ล็อกแต่ว่าเวลาพิจารณาควรจะเป็นกลุ่มที่วิกฤตก่อนใช่หรือเปล่า
ครับ
อ่าวิกฤตก่อนท่านก็ต้องฝากผอ.เขตเป็นกรรมการอยู่แล้วพิจารณาให้คนที่เขาเดือดร้อนอย่างร้ายแรงรุนแรงนี่ให้ได้ก่อน แล้วก็เขาก็สามารถที่จะลดหนี้ลงโดยเงินห้าแสนที่ให้กู้นี้จะไม่ไปผ่านมือครูนะ ถ้าเป็นหนี้อยู่ที่ไหนเขาก็พอสมมติอนุมัติทางกคศก็จะโอนไปที่เจ้าหนี้เลย
ครับ
อันนี้ก็ช่วยได้อย่างอย่างอย่างดีเลยนะครับร้อยละสี่เนาะ ก็ถูกกว่าสหกรณ์
แล้วก็ไม่จำกัดนะครับท่านครับหมายความว่าแต่ละเขตพื้นที่เนี่ยไม่ได้จำกัดวงเงินว่าให้วงเงินเท่าไหร่มีกี่คนก็สามารถยื่นมาได้เลยครับ
ใช่ถ้าที่ไหนมีสีแดงเยอะก็สามารถยื่นได้เยอะใช่ไหมหรือหรือวิกฤตเยอะนะอาจจะไม่จะบอกว่าสีแดงอย่างเดียว
ยื่นครับ
ทีนี้ให้เฉพาะบำนาญหรือค่าการประจำอันนี้อยาก
ให้ให้ข้าราชการประจำครับ
ให้เฉพาะประจำ
ครับผม
อ่านี่อันนี้ว่าประชาสัมพันธ์ให้ทราบพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวท่านไม่เข้าใจเดี๋ยวไปเอาบำนาญเข้ามาอีกต้องเป็นค่าการประจำแล้วก็รายละห้าแสนโดยไม่ได้ถือเงินนะ เพียงแต่บอกว่าพิจารณาแล้วว่าเป็นหนี้อยู่ที่ไหนทางธกสก็จะโอนไปให้เจ้าหนี้หนี้ของครูก็จะลดลงห้าแสน และดอกเบี้ยก็จะเหลือร้อยละสี่ การส่งชำระเป็นยังไงครับ
ก็เขตพื้นที่เป็นคนดำเนินการก็คือหักให้กับธกสเขาท่านครับ
โอเคธกสทั่วประเทศเนาะ
ครับ ทั่วประเทศครับ
ครับ